จะกล่าวถึงท่านยายนายวิเศษ ครั้งสุริเยศบ่ายคล้อยก็คอยหา อีกะจงเป็นกะไรมิใครมา จึงสั่งข้าคนใช้ให้ไปตาม นางทาสามาถึงท้องตลาด เห็นกาจาดทิ้งไว้เที่ยวไต่ถาม ขอบอกว่าข้าเห็นไปตามพราหมณ์ ก็รีบตามติดพันไปทันตัว เห็นเดินตามพราหมณ์น้อยทำลอยหน้า นายทาสาเข้าจิก จิกเอาหัว พาเข้าไปให้ท่านยายเป็นนายครัว แกเห็นตัวจับไม้เข้าไล่ตี แล้วว่าเอาข้าวของไปไหนเสีย กะบุงเบี้ยหมดมาหน้าบัดสี หรือเที่ยวสู่ชู้ผัวของมึงมี หรือเจ้านี่ยื้อแย่งจงแจ้งความ อีกะจงลงไหลไม่ได้สิบ ทำอุบอิบกล่าวเท็จไม่เข็ดขาม ข้านี้ได้เสียตัวมีผัวพราหมณ์ เธอรูปงามตะละหุ่นเจียวคุณยาย ให้คำมั่นสัญญามาเมื่อกี้ ว่าจะตีจานทองของถวาย พรุ่งนี้นัดให้ฉันพามาหานาย พอคุณยายใช้ให้เขาไปเอาตัว นายวิเศษซ้ำดาอีหน้าด้าน ยังให้การชมงามเจ้าพราหมณ์ผัว ทรลักษ์รักเขาจนเมามัว จะคิดกลัวเกรงใครก็ไม่มี กูจะไปแจ้งคดีพระพี่เลี้ยง ให้ไล่เลี้ยงเคียนส่งไปโลงสี ยิ่งโกธาดาทอแล้วจรรี มาถึงสี่พี่เลี้ยงพระบิดา จึงแจ้งความตามอีกระจงเล่า มันชมเจ้าชู้พราหมณ์งามหนักหนา เห็นผูกพันฟันเฟือเหลือตำรา จะด่าว่าสักเท่าไรก็ไม่กลัว พระพี่เลี้ยงได้ฟังนั่งหัวรอ มันยกยอกันว่าเหมาะ เพราะเป็นผัวจะให้พวกขอเฝ้าไปเอาตัว ดีหรือชั่วก็คงเห็นว่าเช่นไร ปรึกษาพลางทางลงจากตำหนัก มาถามซักอีกจงเห็นลงใคร จึงสั่งให้พวกข้างหน้าออกพาไป มันว่าชู้อยู่ที่ไหนเอาตัวมา พวกขอเฝ้าเจ้าจูงอีทาสี มาถึงที่ท้องตลาดเที่ยวแลหา เห็นเจ้าพราหมณ์ตามกันจะลันคราอีทาสาจึงเข้าชี้ว่านี่แน่ พวกขอเฝ้าเข้าล้อมเจ้าพราหมณ์น้อย แล้วกล่าวถ้อยไต่ถามตามกระแส นี่หรือเราเจ้าชู้ไม่ดูแล ทำกอแก่กลจะเที่ยวเกี่ยวชาววัง ถึงกะไลได้ชมก็สมหน้า นี่คบค้าเป็นเมียจะเสียรัง ท่านให้หาเร็วเถิดพ่ออย่ารอรัง คุณในวังออกมาอยู่ประตูกลาง ฝ่ายตาเฒ่าชาวด่านได้ยินว่าแกโกธาฮึดฮัดเข้าขัดขวางเมื่อหลานข้ามาเที่ยวเล่นตามทางเด็กเกี่ยวนางชาววังเมื่อครั้งไร ที่คนนี้ฝีปากมันจัดจ้านมาเกี่ยวพานหลานข้าหาว่าไม่ มิใช่ชาวบ้านนอกมารอกใครผิดก็ใส่กันกับเจ้าจนเย็บตา ขอเฝ้าว่าตานี่โมโหร้ายจะเอาไว้ลงหลังกะมังนา ท่านทั้งสี่พี่เลี้ยงพระธิดาจะให้พาเข้าไปถามตามทำนองและปอบว่ามาไปเถิดเจ้าพามอย่าพูดตามตาคนนั้นมันจ้องห้อง แล้วพาเข้าวังในดังใจปองส่วนในกองปากน้ำก็ตามมา ถึงประตูหูช้างข้างชนวน เห็นแต่ล้วนมอมมอมอยู่พร้อมหน้า จึงเข้าไปเล่าแถลงแจ้งกิจจาได้ตัวมาแล้วจะโปรดประการใด ฝ่ายทั้งสี่พี่เลี้ยงเมียงชะไม้ เห็นพราหมณ์น้อยโสภาจะหาไหน ดูผิวเหลืองเรืองรองทองอุไร งามวิไลแลเลเทวดาขนงเนตรเกตกันและกรแก้มดูชาแลมน่ารักเป็นหนักหนา พิศวงหลงลืมกะพริบตาเสน่หาปั่นป่วนรันจวนใจ ต่างว่างามเหลืองามพ่อพราหมณ์น้อยช่างเลื่อนลอยล่องฟ้ามาแต่ไหน หรือว่านอจักรพัตราภาราไกย ธุระอะไรหนอจึงมาถึงธานี อีคนใช้ใส่ความว่าเป็นชู้ ไม่ควรคู่คบหากับทาสี เว้นแต่องค์นงนุชพระบุตรี เห็นเต็มดีดุจแก้วแกมสุวรรณ จำจะรวงหน่วงหนักไว้สักหน่อย ให้พราหมณ์น้อยไปสำนักอยู่สวนควัน ดำริพางทางสั่งขอเฝ้าพลัน เห็นไม่ทันจะปรึกษาเวลาจวน จึงให้อยู่ที่นี่ก็มิได้ ให้ส่งไปสองเท่าที่เฝ้าสวน แล้วจะถามความข้อต่อสำนวน สั่งแล้วชวนกันเข้าไปเสียในวัง ขอเฝ้าว่ามาไปเถิดพ่อเอ๋ยถ้าละเลยแล้วเห็นจะเล่นลัง ฝ่ายเจ้าพราหมณ์ตามใจมิให้ฟัง พลางลำสั่งนายด่านด้วยมารยา จงไปบ้านท่านเถิดให้พาสุข ฉันพ้นทุกข์แล้วเมื่อไรจะไปหา นายด่านฟังขังคลอหล่อน้ำตา แล้วว่านานี้ไม่ทิ้งอย่ากริ่งใจ จะไปจัดข้าวปลากระยาหาร มาส่งหลานสี่คนให้จนได้ แล้วเดินพางบนพลางตามทางไป คนอะไรอย่างนี้ไม่มีอาย ทำปล่อยมาอุปการเที่ยวพลานเขา เห็นโง่เง่าแล้วจะจับไปปรับไม้ ถ้าทุบตีหลานกูจะสู้ตาย วิ่งถวายดีกาได้ว่ากัน ฝ่ายขอเฝ้าพาพราหมณ์มาตามถนน ถึงตำบลสองเท่าเฝ้าสวนควัน จึงบอกแจ้งกิจจาสารพัน เอาพราหมณ์นั้นมอบให้แล้วใครคลา ฝ่ายสองเท่าทรพลก็บ่นพร่ำ เราจะทำกะไรดีกะนี้นะ เขาหนุ่มหนุ่มเราผู้คุมคนชรา คงหนีหน้าแล้วจะไล่ที่ไหนกัน เจ้าพราหมณ์ยิ้มพริมพลายที่บายบอก ไม่หนีดอกยายตาอย่าโศกสัน ข้อคดีมีอยู่จะสู้กัน อันโทษทันสิ่งใดก็ไม่มี ยายกับตาว่าเชื่ออย่างไรได้ ที่ไหนใครจะรับว่าข้าจะหนี ยังมิได้จองจำคำวันนี้ เขาอยู่ที่ในกระท่อมให้พร้อมเพียง เจ้าพราหมณ์เดินดีใจเข้าในห้อง ทั้งพี่น้องนั่งหัวล้อไม่ต่อเทียง เฒ่าชรามานอนที่ระเบียง คอยฟังเสียงเกลียบกูกลุกขึ้นมอง สงสารหนอสุริวงศ์พงกษัตริย์ โทมนัสหม่นไม่หรือไทยมอง ด้วยไม่เคยเชยชูรู้ทำนอง เฝ้าตึกตรองตมจิตคิดรำคาญ จึงปรึกษาว่าแก่พราหมณ์ทั้งสามพี่ ไม่พอที่น้อยหน้าเขาว่าค้าน พวกขอเฝ้าชาววังมันจังทาน จะไขคลานชีวันให้บรรลัย แต่พี่นิ่งเสียแล้วน้องก็ต้องนิ่ง แค้นผู้หญิงมันยังกลับบังคับได้ ทั้งสามพี่นี้เห็นไม่เป็นไร จงนิ่งให้มันว่าเป็นหน้าชัง พราหมณ์หัวเราะพ่อลืมเสียแล้วหรือ เขาบอกชื่อเสียงให้มันใจวัง อันอนงราชบุตรีที่ในวัง ทุกวันนี้ยังมิได้มีราคีพาน พอโฉมงามยามนี้ก็แรกรุ่น ผลบุญช่วยชักสมัครสมาน ถึงขอเฝ้าเขาไปจับให้อัปมาน พี่ก็เห็นเป็นตาพานมาชอบกล เมื่อพบกันวันนี้นางพี่เลี้ยง เห็นมองเมียงตามมาสี่ห้าหน ถึงให้คุมไว้ที่นี่ทั้งสี่คน พี่นี้เห็นเป็นกลมารยา จังแม้นเหมือนหมายมุ่งก็พรุ่งนี้ร้ายหรือดีจะได้ฟังไม่กังขา พ่อจงดับโทโสอย่าโกธา รู้ถึงแก้วเกศลาจะน้อยใจ ทำนองเขาชาววังมาตั้งปึง แต่ไม่ถึงเดือนดอกจะบอกให้ ซึ่งพี่เลี้ยงพระธิดาจะว่าไร พี่จะใคร่รับรองลองคารม พอฟังพราหมณ์สามนายยิ่งอายนัก ไม่รู้จักรักรวมพิรมสม จึงว่าถึงนางฟ้ามาให้ชม ไม่นิยมเลยพี่เป็นความจริง ใจน้องหวังฟังเหตุพระเชษฐา ใช่จะมาท่องเที่ยวเกี่ยวผู้หญิง พี่รักเขาชาววังยังประวิง ก็อ้อยอิงไปเถิดน้องไม่ต้องการ พราหมณ์หัวร่อพ่อยาประมาทหมิ่น อันรูปกลิ่นรสเสียงสำเนียงหวาน กับสัมผัสสตรีหรือดีดาน เห็นวิมานริบริบไม่พริบตา พางหัวเราะเยาะหยอกหนอกษัตริย์ โสมนัสสวนสันด้วยหันษา เสียงซุบซิบกันไปไม่ไสยา ยายกับตาผัวเมียคอยเงี่ยฟัง เสียงหัวเราะต่อละลิกดังคิกคัก คิดว่ารักนินทาว่ารับรัง หุ่นพิโรธโกรธขึงเสียงตึงตัง น้อยหรือยังพึมพำอยู่ทำไม หรือจะคิดคัดฝาพากันหนี จนป่านี้แล้วยังไม่หลับไหล จะให้จำคือคาก็ว่าไป คนอะไรชาติชั่วไม่กลัวนาย นอกษัตริย์กับสามเจ้าพราหมณ์น้อย ไม่ตอบถ้อยทุ่มเทียงทำเสียงหาย นอนอยู่เหนือเสื่อราชขาดละคาย จนเคลิ้มกายหลับไป ในไสยา ฝ่ายนารีพี่เลี้ยงในวังราช แสนสวาทพราหมณ์น้อยร้อยหา คันสิ้นแสงสุริยนต์สนธยา มาเฝ้าแก้วเกศราอยู่พร้อมกัน แล้วทูลเชิญโฉมยงทรงเสวย เหมือนอย่างเคยขับกล่อมถนอมขวัญ ตั้งเพ่งพิษพระธิดาวิลาวัณย์ สารพันไม่มีราคีพาน คิดถึงงามพราหมณ์น้อยก็น่ารัก ประไพพักเคียงคู่ด้วยสุริชาน ทั้งสี่นางต่างคะนึงตะรึงราน ที่อยู่งานถือพัดก็พลัดมือ บ้างพักว่าถ้าได้กับเจ้าพราหมณ์ งามต่องามชมเล่นเห็นแล้วหรือ ทั้งสามนางต่างสดับรับว่าอือ แล้วกราบหรือได้คิดสะกีดกัน ฝ่ายโชมแก้วเกษราธิดาราช ฟังประหลาดรากจิตคิดกระสัน จึงว่าพี่นี้ผิดกว่าทุกวัน อะไรนั่นน่าชมสมกับพราหมณ์ ปภาวดีพี่เลี้ยงฉลาดแก้ ไม่ดอกแม่มิใช่การวานอย่าถามเมื่อคืนนี้พี่ฝันสักสามยามว่าเจ้าพราหมณ์หนุ่มน้อยคนหนึ่งมาดูรูปร่างรุ่นราวคราวพระน้องผิวผุดผ่องน่ารักเป็นหนักหนา บุรุษใดในภพพระโลกาที่จะหาเปรียบได้นั้นไม่มีพอเสียงของยำรุ่งสะดุ้งตื่นกับคนอื่นไม่กล้าบอกออกบัตรสี จึงแก้ฝันแม่อุบลจงกลนีเขาว่าดีอยู่แล้วก็แล้วกัน พระธิดาว่าฉันมิอยากเชื่อนี่แหละเนื้อใส่ใครว่าไฟฟัน เมื่อตะกี้พี่พูดไม่เช่นนั้นหรือสำคัญข้อผิดจึงปิดบังจงกลนีพี่เรียงฉลาดเฉลยไม่ล่วงเลยพี่จะเล่าเนื้อความหวัง แม่ประภาแก้ฝันให้ฉันฟังว่าเจ้าพรามงามดังเทวดาเมื่อตะกี้พี่ชมโชมพะน้องนวลละอองน่ารักนั้นนักหนา คิดถึงพามความฝันแม่ประภาจึงแกล้งว่าเย้ยเยาะหัวเราะกันว่าได้พามความฝันนั้นหนอเจ้า เป็นขอเฝ้าน้องแก้วแล้วขยันเมื่อตะกี้พี่พูดก็เช่นนั้น ไม่เสกสรรป้องปิดสักนิดเดียว พระเทพินยินคำเห็นล้ำลึก หรือไทยนึกเคืองคุณให้ชุนเฉียวจึงว่าน้อยไปหรือพี่เช่นนี้เจียวมาแก้เกี่ยวซักซ้อมสมยอมกัน ถึงจีนจามพามแขกที่แปลกหน้า ที่สวาทแล้วมาเปรียบมาเทียบฉันแกล้งลวงเล่นเห็นรู้ไม่เท่าทันแต่เช่นนั้นแล้วอย่านึกคะนึงปอง อันชาตินี้นี่แหละพี่อย่าทักไม้ไม่เคยชายเชยชมผสมสองถึงมาดแม้นมังสาจะทาทองก็ไม่ปองปรารถนาอย่าพาที ทั้งสี่นางต่างคนเห็นเครื่องขัด จุลีหัดปอบประโลมนางโฉมสี แม่เหมือนจันแจ่มฟ้าไม่ราคี จรลีอยู่พื้นพโยมาน อันชาติชายเหมือนกระต่ายที่ต่ำชาติ สุดจะมาที่จะมุ่งไม้สมานพี่พูดเล่นเป็นแต่คำให้สำราญขอประทานโทษเถิดพระเทพี แล้วสี่นางต่างคนเข้าขับกล่อม เคียงถนอมนุชนาฏอยู่ข้างที่ บางร้องรับขับไม้มโหรี บางดีดสีส่งเสียงสำเนียงควร